สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักนะคะ รายปักษ์นะคะ ของในเดือนกรกฎาคมนะ ก็วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะ ดวงความรักนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่กำลังจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มีไพ่ Three of Fire นะคะ สามไม้เท้า มีอะไรอีกจ๊ะ สิบไม้เท้าค่ะ มนขออีกหนึ่งใบนะ Knight of Water นะคะ อัศวินถือถ้วย ต้องบอกว่าในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำนะ น่าจะได้มีโมเมนต์ หรือว่าอยากที่จะมีโมเมนต์ที่มันโรแมนติก ที่มันดูแล้วสวีทนะคะ ค่อนข้างที่จะอาจจะมีใครบางคนที่เขาเป็นคนที่ดูใจดี ดูเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาเนี่ยเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบมีน้ำจิตน้ำใจมากๆเลยนะคะ ความรู้สึกของคุณนะ หลายๆคนอาจจะมีใครเข้ามาแล้วก็ได้นะในช่วงเวลานี้นะคะ ก็เรารู้สึกว่าความรู้สึกในความสัมพันธ์เนี่ย คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ หรือในช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะต้องพยายามที่จะปรับสมดุลปรับ balance แล้วก็รู้สึกว่ามันยังเหนื่อย มันยังหนัก เหมือนคุณยังต้องพยายามค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องหา topic ในการคุยกับเขา หรือว่าอาจจะต้องพยายามสร้างสถานการณ์อะไรให้ได้พบได้เจอกับเขานะคะ แต่ต้องบอกเลยมันมีในส่วนของทัศนคติมุมมองเป้าหมายที่คุณจะตั้งไว้ แล้วคุณจะเรียกได้ว่าเริ่มที่จะมองเห็นเป้าหมายที่มันชัดเจนมากขึ้น หลายคนก็อาจจะมีการพูดคุยในถึงในส่วนของอนาคตข้างหน้าการวางแผนก็ได้นะคะ ร่วมกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ใครที่จะกลับเข้ามาหาคุณคะชาวธาตุน้ำ ขออนุญาตดูเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าพลังงานตรงกับตัวเองเนาะ ก็รับฟัง แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงเนี่ยก็รับฟังเพื่อความบันเทิงนะ มีไพ่ Two of Earth นะคะ Justice นะคะ แล้วก็ Ten of Air นะ หลายคนในที่นี้เรามองว่าคนที่กำลังจะกลับเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่อาจจะเคยจบกับคุณไป เคยทำให้คุณเจ็บ เคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันหนักหน่วงนะคะ ก่อนหน้านี้ หรือคิดว่าเขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็เป็นไปได้นะ ก็คนคนนี้เนี่ยเรามองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยากรักษาสมดุล balance ในชีวิตของตัวเองค่อนข้างให้มันโอเค ให้มันอยู่ในจุดที่พอดิบพอดีนะคะ คุณจะไม่เห็นว่าเขาทำอะไรมากไป ล้นไป หรือว่าเกินไป เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเหตุผลค่อนข้างมากในบางครั้งอะอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย สามารถใช้ความรู้สึกบ้างก็ได้นะ ไม่ต้องคิดด้วยเหตุผลไปเสียหมดทุกอย่างก็ได้ในความคิดของคุณอะนะ กับคนคนนี้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนคนนี้เขาเป็นใครคะ คนคนนี้น่ะเขาเป็นใคร มีไพ่ The Hermit ขึ้นมานะคะ เรามองว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะ มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะนะคะ เขาอาจจะมีกิจกรรมหรืออะไรบางอย่างที่เขาให้ความสนอกสนใจเนาะ แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับมันน่ะค่อนข้างมากนะคะ ใช้เวลาอยู่ตรงนั้น โฟกัสที่ตรงนั้น คุณรู้สึกว่าการให้การรับในความสัมพันธ์เนี่ย ระหว่างตัวคุณตัวเขาเนี่ย คนที่กำลังจะกลับเข้ามาเนี่ย มันมีในเรื่องของการแบ่งปันการ sharing ซึ่งกันและกันนะคะ ในบางครั้งการให้การรับมันอาจจะมีเท่าบ้างไม่เท่าบ้างแบบนี้เนาะ ต้องบอกแต่รู้สึกว่ามันได้มีการ sharing กัน เป็นคนที่คุณสามารถพูดคุยหรือว่าแชร์ข้อมูลอะไรให้กับเขาได้นะคะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีความพยายามมากๆ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะคะ ต่ออุปสรรคปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขาก็เจอกับความท้าทายมาหลายๆเรื่องนะคะ เรามาดูซิว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงคะ คนคนนี้น่ะ มีไพ่ balance ขึ้นมาจ้า ยังไงคะ moderation Three of Water นะคะ แล้วก็ King of Air ค่ะ เรารู้สึกว่าตอนนี้เขาตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วและอยากที่จะให้มันมีความชัดเจนขึ้น ความรู้สึกที่มีต่อคุณตอนนี้เนี่ย อยากที่จะให้มันมีในจุดที่รู้สึกว่าโอเค ปรับสมดุล ปรับ balance ซึ่งกันและกัน เข้าหากัน หรือมีจุดที่อยู่แล้วรู้สึกว่าได้ปรับตัวอยู่ในจุดที่มันโอเค สมดุล ไม่ได้มีใครรุกล้ำเส้นกันมากจนเกินไปเหมือนก่อนหน้านี้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมองว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ใน community ของคุณอาจจะเป็นเพื่อนฝูง อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน อาจจะเป็นใครที่คุณมีความรู้สึกว่าก็คุณได้ connection จากเพื่อนอะทำให้ได้รู้จักกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็พลังงานเรามองว่าค่อนข้างโอเคนะ มันเป็นพลังงานบวกซะส่วนมากนะคะ ตัวเขาอาจจะอยากที่จะมีการ celebrate อะไรกับคุณสักอย่าง เฉลิมฉลองอะไรสักอย่างนะ หลายคนเนี่ยเรามองว่าก็อาจจะอยากที่จะได้พบปะ ได้พูดคุยกินข้าว หรือว่าได้ออกงานสังคมร่วมกับคุณบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูเพิ่มเติมกัน Outcome ล่ะ Five of Water นะคะ แนวโน้ม Outcome เป็นยังไงจ๊ะ King of Fire The Chariot นะคะ มองว่าแนวโน้ม outcome เนี่ยก็ยังไปต่อกันแบบที่ไม่ได้กังวลกับปัญหาที่มันผ่านเข้ามาที่ผ่านมาจะรู้สึกว่ามีสถานการณ์บางอย่างที่ยังเศร้ายังยึดติด ยังรู้สึกว่าไม่สามารถปล่อยวางได้นะคะ ก็อาจจะมีตรงนั้นเข้ามารบกวนบ้าง แต่เรารู้สึกว่ายังไงก็ยังมีพลังงานการไปข้างหน้าอยู่เนาะ แล้วก็มันยังมีแรงขับเคลื่อนไปด้วยกันน่ะ อืม ซึ่งเรามองว่ามันสามารถต่อยอดไปถึงความมั่นคงในอนาคตได้อะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมให้ชาวธาตุน้ำกันนะ มีไพ่ Three of Water ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สามถ้วยจาก Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ถ้วยมาอีก มาจัดเต็มเลย Awakening โอเค คำแนะนำจากไพ่นะ คือต้องบอกว่ามันอาจจะมีต้องรอจังหวะ รอช่วงระยะเวลานะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ย คุณน่าจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วแหละ กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมาแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะไปพบปะเพื่อนฝูงก็ได้ ทำตัวเองให้มีพลังงานบวก เตรียมพร้อมรับกับการเริ่มต้นหรืออะไรใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง พัฒนาตัวเองนะคะ หรือว่าให้ตัวเองมีพลังงานบวกๆไว้ อาจจะออกไปเจอผู้คนบ้าง ถ้าหลายๆคนที่เก็บตัวแบบอยู่กับตัวเองมาตลอดๆนะคะ ใช้เวลากับตัวเองคนเดียวเลย อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นเนาะ แต่เรามองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมกันนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดูคำแนะนำเพิ่มเติมให้ชาวธาตุน้ำหน่อยสำหรับคนที่จะกลับเข้ามามีไพ่ Four of Fire อะทุกคน Four of Earth คิดมาก คิดวิตกกังวลนะ The Chariot แล้วเราก็รู้สึกว่าก็ความคาดหวังของตัวคุณตัวเขาอาจจะอยากให้ความสัมพันธ์มันมีความมั่นคงขึ้น ซึ่งถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม มันมีความเป็นไปได้อยู่ มีไพ่ The Empress ขึ้นมา ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ความสุขในเรื่องของการงานการเงินความรัก การที่เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก คุณสมบัติอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะต้องเติมเต็มตัวเองให้มันเต็ม แล้วก็เรารู้สึกว่าความมั่นคงมันไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลย บางคนอาจจะจบด้วยความรู้สึกที่เรามีความมั่นคงกับตัวเองมากขึ้นด้วยก็ได้นะคะ โอเค มาดูลัคนาราศีของเขากันนะคะ ชาวธาตุน้ำลัคนาราศีของเขากัน มีได้แก่ชาวราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกร ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ ชาวราศีสิงห์ซ้ำนะ มนขออีกหนึ่งราศี ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เราก็ไม่อยากให้ทุกคนเนาะเอาคำทำนายต่างๆไปคิดมากนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ อยากให้เก็บเอาไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวธาตุน้ำแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับความรักที่ดีอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ ก็ขอให้เป็นความรักที่เหมาะสมและมีคุณค่าสำหรับตัวคุณนะคะ รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ ทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ